สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเลยจ้า เช้ามื้อนี้มากินข้าวกับแม่บัวค่ะ มากินข้าวกับแม่บัวจ้า กินข้าวเช้ากับแม่บัว แม่บัวได้ปิ้งปลาค่ะ ได้ปิ้งปลาช่อนนะคะ ที่จริงนึ่งค่ะ มันจั่งเข้ากับผักลวก เลยแม่บัวปิ้ง ปิ้งแล้วก็มีบรอกโคลีลวกค่ะ นี่ค่ะ ลวกกับมะเขือเทศพระราชินี แล้วก็ผักสดค่ะ ผักสด ผักคะน้าสด กินทั้งผักสดผักลวกค่ะ แม่บัวกินได้ ข้าวกล้องค่ะ มาจ้า กินกับแม่บัว บรอกโคลี คะน้า 20 บาท ได้ห้าต้น บรอกโคลี 10 บาท ต้นบักใหญ่ มะเขือเทศพระราชินี 25 บาท แม่บัวแบ่งแล้วค่ะ แบ่งเข้าตู้ เอามากินพอ ยังกินบ่หมด ก็แบ่งเข้าตู้ ออกมากิน ผักนี่กะ แม่บัวกินอิ่มแล้วแม่บัวก็จะเข้าตู้ กินไม่หมด เอามาแบ่งกินค่ะ ไปซื้อมื้อนี้แล้วก็กินได้อีกสามมื้อค่ะ มาค่ะ หมู่กองอ้ายน้อง เพื่อนเอฟซีทุกคน ทางยูทูบ ทางแฟนเพจ ทางเฟซบุ๊ก ทางติ๊กต็อก ดอดม่วนก็อยู่ข้างใน ลืมหยิบออกมา ข้าวตักนิดเดียว กินผักกับปลาเยอะๆ ค่ะ บรอกโคลีลวก เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> แม่บัวกินข้าว เคี้ยวบ่เร็วค่ะ มาเด้อจ้า เพื่อน FC ทางติ๊กต็อก ทางยูทูบ มากินข้าวกับแม่บัว ทางแฟนเพจ ทางเฟซบุ๊ก แม่บัวโทรศัพท์แย่ ตอบคอมเมนต์ไม่ทั่วถึง มันบ่อ่านค่ะ ตอบคอมเมนต์มันบ่อ่าน แล้วก็ตอบไปตอบมา มันก็ขึ้นว่า การตอบคอมเมนต์ของคุณถูกบล็อก เพราะว่าคุณตอบเยอะแล้ว แล้วเครื่องมันก็ร้อนค่ะ เครื่องมันร้อน เน็ตมันก็บ่แรง เพราะว่าแม่บัวเติมอัน 482 บาท มันยังได้พอส่ำนี้ค่ะ น่าจะเป็นนำเครื่อง เครื่องมันเก่า เงินยูทูบแม่บัวก็ได้น้อย แม่บัวลงคลิปน้อย แต่ก็บ่แน่ค่ะ ถึงจะลงคลิปน้อย แต่ถ้า FC เข้ามาดูเยอะ กดคอมเมนต์ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ มันก็อาจจะแตกแสนแตกล้าน คือหมู่เขาค่ะ แต่แม่บัวได้แค่ บางทีก็ 1,500 บางทีก็ 1,900 คนดู 400-500 ก็มีค่ะ เลยยอดไลค์ยอดแชร์แม่บัวบ่ขึ้นช่วงนี้ แต่ในติ๊กต็อกอะ คนดูหลาย แม่บัวลงไปคืนเดียว 240,000 250,000 แค่วันเดียวนะคะ แต่ว่าแม่บัวบ่ได้เข้าไปตั้งค่าทำเอาเงิน แต่บางคนก็บอกว่ายูทูบบ่ได้เงิน บางคนก็ว่าได้ แต่แม่บัวเข้าบ่เป็นหรอก เข้าไปเปิดโหมดมืออาชีพอะ ต้องมีคนทำให้ มาเลยจ้า กินปิ้งปลาแซ่บๆ กับแม่บัวค่ะ น้องจ๊อบก็ใกล้สิมาแล้วค่ะ เอฟซีก็ถามหา ยายคือกินคนเดียว น้องจ๊อบอะ แฟนล่ะ ผัวเด็กล่ะ มีหมด กะกินยามใดก็ตอบซุเทื่อค่ะ น้องจ๊อบอยู่กรุงเทพฯ ไปต่อวีซ่าพาสปอร์ต ยังบ่ได้เด้อค่ะ หมู่เขาก็บ่ได้ มันบ่ทันได้กำหนด เดี๋ยวเขากินทีหลัง ไม่ให้กินเหมียว เหมียวมาดู ถ้าแม่บัวกินปลา อ่ะ ไปก่อน เดี๋ยวไม่ให้กิน กินไม่อิ่มแล้วไม่ให้กินเหมียว ค่ะ แม่บัวก็ขอจบคลิปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ